ที่อีลอน มัสก์กระโดดเข้ามาเล่นการเมืองคู่กับทรัมป์
อืม
ในอเมริกาค่ะเขาไม่มีกฎหมายเหมือนกับเมืองไทยที่ดูแลเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนของนักการเมืองหรือจริยธรรมควบคุมนักการเมืองแบบไทยเหรอคะ
อืม เขาไม่มีอะไรยุ่งยากเหมือนเรา แม้แต่การกำหนดประธานาธิบดีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งเขายังเขายังไม่ได้มีอะไรหยุมหยิมต้องไม่เป็นนั่นต้องไม่เป็นนี่เขาไม่มีหรอก
อ๋อไม่มีเหรอะคะ
ไม่มีไม่มีขนาดมีคดีอยู่ในศาลเขายังไปสมัครรับเลือกตั้งได้เลยทำ
แล้วเขา อาจารย์เขาต้องมีแสดงทรัพย์สินอะไรอย่างงี้ไหมหรือก็ไม่ต้องมีเหมือนกัน
มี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 ต้องทำเป็นเขาเรียกว่าต้องทำเป็นเอาเงินไปไว้ใน
อื ม
trust อะไรสักอย่างมีเหมือนกันแต่ว่า ก่อนที่คุณจะ
ค่ะ
เข้ารับตำแหน่งเนี่ย ตำแหน่งอื่นๆนอกจากประธานาธิบดีเนี่ยนะที่มาจากการเลือกตั้งแล้วก็มีพิธีสาบานตนเนี่ยนะตำแหน่งที่เหลือเนี่ย คุณจะต้อง ไปแก้ผ้า ให้คณะกรรมาธิการในวุฒิสภาเขา เขาตรวจนะ
ค่ะ
เขาต้องไป hearing นะ
ค่ะ
แล้วเขาโหวตว่าจะเอาไม่เอาด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า จะตั้งก็ต้องไป ต้องคณะกรรมาธิการของวุฒิสภาเขาต้องให้ความเห็นชอบลงมตินะครับ
อืม
ระบบมันเป็นแบบนั้น
ค่ะ
คือคือเรามาเทียบกันไม่ได้หรอก ของเรา ปกครองในระบอบ เอาเอาว่าของเราเนี่ย เป็นราชอาณาจักร Kingdom อเมริกาเนี่ยเป็นแบบสาธารณรัฐ
ค่ะ
หรือเขาจะเรียกว่าสหรัฐก็ตามทีเนี่ยแต่มันเป็นแบบสาธารณรัฐ ของเขาเลือกประธานาธิบดี ของเราสสเลือกนายก
ค่ะ
โอเคไหม ระบบมันคนละระบบกันของเราอาจจะเรียกว่าระบอบรัฐสภา ของเขาเรียกว่าระบอบประธานาธิบดี คุณจะเอา มังคุด มาเทียบกับสับปะรดแบบนี้มันก็งงตายสิครับพี่น้อง
เนาะ มันไม่เหมือนกันเนาะ
มันคนละรากฐานความคิดกันเออ
ค่ะ